สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Eternium ลืมตลอด Eternium ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ นี่เข้าได้แล้วด่าน 6 ลองเข้าดูนะครับ มันต้องทำอะไรอ่ะ เอา โอเค อ๋อ มันเป็นแบบ เหมือน รอให้ เขาแจก quest มา แจกของอ่ะ ประมาณนั้นมั้ง ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ไม่รู้มีเสียงตอนยิงหรือเปล่า เพราะเห็นมันเงียบ แต่ถ้ามีเสียงผมอยู่ก็เสียงแบบ อย่างอื่นอาจจะเบาอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ย เจอเรายิงนี่อย่างจรวด อย่างจรวด รู้จักไหมจรวดอะจรวด มันโหดเหมือนกันนะ มีหน้าล่ะ ถึงแบบ เพิ่งจะให้นะครับ อือหือ เลือดไม่ลดเลยอะ ต้องฆ่าลูกน้องมันก่อนนะ มันเรียกลูกน้องมาอีกอะ มันเรียกลูกน้องมาเรื่อยๆนะเราต้องตีลูกน้องมันก่อนนะครับ เนี่ย เย้ เสร็จแล้ว ไอตัวอะไรเมลูซ่า ประมาณนั้นนะครับ ไม่มีของเหรอ โอเค อะไรอ่ะ บวกหนึ่ง มันคือ ออกไปดูดิมันทำให้ อันอื่นเป็นยังไง อ๋อ นี่ศูนย์เมื่อกี้นี้ อันนี้บวกหนึ่งบวกสองรอบสองนะ ถ้าเล่นรอบสองนะ ก็ไม่มีอะไรกับด่าน พวกนี้ที่เล่นผ่านไปแล้วนะครับ ดูของนี่มีอะไรดีๆมั่ง อะไรอ่ะ เอา ชุดไม่ดีนะครับ แต่เนี้ยเป็นของใส่แบบเข้าชุดอะ6ชิ้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมี แล้วมันเท่หรือเปล่า นะ ขายทิ้ง ขายเฉพาะกางเกงนะ ขายทิ้งไปเลยดีกว่าไหม เพราะมันด่านแรกอะ ขายทิ้งเลยดีกว่า เก็บ หนังสือไว้กุญแจไว้นะครับ เพื่อ เราจะเข้าไปอีกนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน